โอ้โห นี่พอปปชนี่ชัดเจนขนาดนี้ตอบกลับตอกกลับอย่างรุนแรงมาขนาดนี้เนี่ยนะฮะรัฐบาลต้องร้องจากแน่นอน
อืม ค่ะ
ทั้งเอกสารที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้เห็นไหมหลายคนบอกว่าได้อ่านแล้วเนี่ยมันก็ตรงค่อนข้างมากทีเดียวนะ
อือฮึ ตรงและแรงด้วยคุณจุลพันธ์บอก
ถูกต้อง <laughs> แล้ววันนี้อาจารย์สิริลักษณาออกมาพูดแบบนี้อีกเนี่ย
ว่านั่นของจริงจ้ะ
ว่าจะไม่ <laughs> นะมันจะไม่ตรงอย่างนั้นได้อย่างไรทำให้ล่าสุดเนี่ยคุณภูมิธรรมนะฮะเดินนครลอสแองเจลิสอยู่ดีๆนะฮะอากาศดีๆที่สหรัฐอเมริกาดูตลาด
ค่ะ
night market ของไทยอยู่ดีๆเนี่ยนะครับต้องรีบออกมาตอบโต้เลยทีเดียว บอกว่าอยากจะให้ทุกฝ่ายเนี่ยใจกว้างหน่อยได้ไหม ให้รัฐบาลได้เดินเดินหน้าทำดิจิทัลวอลเล็ตเถอะ แล้วก็ยังตอบกลับไปยังปปช.ด้วยว่าปปช.ครับ อย่าทำเกินหน้าที่ แล้วก็เลิกสงสัยหยุดใช้จินตนาการได้สักทีว่าจะมีการทุจริตนะฮะนี่บอกเลยว่าอย่าจินตนาการ
ค่ะ
นะฮะอย่ามโน พูดง่ายๆคุณภูมิธรรมนี่บอกว่าปปช.จ๋าอย่ามโน ว่าจะมีการทุจริต นะครับ ชี้ว่าข้อเสนอแนะเนี่ยเป็นข้อพึงสังวรแค่นั้นเอง ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามครับโอ้โหแรงมาแรงไป อากาศดีทีเดียวนะฮะที่นครลอสแองเจลิสนะฮะ คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์นี่ก็ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับงานด้านการพาณิชย์อยู่ที่นั่นนะครับพูดถึงกรณีที่หลายฝ่ายออกมานะเรื่องของประเด็นโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับแล้วก็ยังมีฝ่ายค้านแล้วก็สวเตรียมเอามาอภิปรายซักฟอกอีก บอกว่าการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็เป็นเพียงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีการถกเถียงกันว่าวิกฤตไม่วิกฤตแต่ความจริงคนที่สะท้อนเยอะที่สุดคือปัญญาชน ที่เป็นผู้บริหารระดับสูง ที่อยู่ด้านการเงินการคลังซึ่งตนอยากให้รู้ว่าโครงการนี้เอามาแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ หากมองโครงการให้กว้างและใจกว้างหน่อย มันเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่ไม่ได้คิดถึงว่าเป็นคนรวยหรือคนจน คิดว่าประชาชนทุกคนสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ตรงนี้จะช่วยเพิ่มกำลังซื้อ ทำให้วงจรเศรษฐกิจหมุนเวียนอยากให้เข้าใจตรงนี้ เราอยู่ในระบบทุนนิยมต้องเป็นทุนนิยมที่เข้าใจมนุษย์ด้วย เห็นความสำคัญมนุษย์เห็นความเหลื่อมล้ำ ที่สำคัญเป็นการเรียนรู้ของประชาชนในโลกเศรษฐกิจยุคใหม่ เศรษฐกิจดิจิทัลไง ดังนั้นการรับรู้สิ่งนี้คิดว่ามีประโยชน์ ส่วนที่จะวิจารณ์เนี่ยก็ได้ แต่อยากให้เริ่มวิจารณ์จากเป้าหมายวัตถุประสงค์ ไม่ใช่วิจารณ์จากจินตนาการของตัวเอง เชื่อว่ารัฐบาลพร้อมพูดทุกเรื่อง เพราะมาจากเจตนารมณ์ที่แก้ไขปัญหา ขณะเดียวกัน ก็ได้แถลงนโยบายนี้ชัดเจนอยู่แล้วกับสภา เป็นนโยบายที่หาเสียงมา ถ้าเป็นประเทศอื่นในโลกประชาธิปไตย เขาให้ทำ ทำแล้วดี ถ้าไม่ดีต้องรับผิดชอบนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ทันไรก็มีเสียงวิจารณ์แล้ว คิดว่าต้องเปิดใจให้กว้างหน่อย ผู้สื่อข่าวถามว่านายกยอมรับว่าโครงการนี้อาจจะใช้ไม่ทันช่วงเดือนพฤษภาคม คุณภูมิธรรมบอกว่าอยู่ที่กระบวนการตัดสินใจว่าเป็นแบบไหน ถ้าจะเลื่อนออกไปเรื่อยๆก็ต้องเลื่อน แต่ถ้าถามเจตนารมณ์รัฐบาล ก็ไม่อยากจะเลื่อน ยืนยันจะทำให้ได้ตามเป้า จะเริ่มต้นทำเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับเวลา และดูจากเจตนารมณ์ของนายกชัดเจนว่าต้องเดินหน้า เมื่อถามว่านี่แหละ จุดจี้ใจดำ ก็คือเรื่องข้อเสนอแนะของปปชเนี่ยนะครับจะมีผลทำให้โครงการนี้ต้องยกเลิกไปเลยหรือเปล่า คุณภูมิธรรมบอกว่าอย่างนี้เลยนะ ประโยคแรกเลย ต้องถือว่าปปชทำเกินอำนาจหน้าที่ ฮะ
อืม
นี่ทำเกินอำนาจหน้าที่นะเนี่ย คุณภูมิธรรมบอก เพราะปปชเนี่ยมีหน้าที่ตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ว่าเป็นปัญหาอะไรแต่โครงการนี้ยังไม่เกิดเลย แล้วไปสรุปว่าจะมีการทุจริต มีข้อควรระวังเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เออ คิดว่าข้อควรระวังเนี่ยรับฟังได้ แต่จะถือเป็นข้อห้ามก็ไม่ใช่นะ ท่านยังไม่กล้าพูดเลยว่าห้าม พูดเพียงสงสัยอย่างโน้นให้ระวังอย่างนี้ อยากให้กลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงหน่อยได้ไหม ไม่ใช่โลกแห่งจินตนาการ
ย้ำอีกแล้วเนาะ
อย่าไปอยู่ในโลกแห่งความฝัน
ย้ำอีกแล้ว
อย่าไปจินนะฮะ จินอย่าไปจินตนาการว่าจะโกงกันมหาศาลนะฮะ วงเล็บเพราะมันยังไม่เกิดขึ้น
ค่ะ ใช่
ขอให้มาดูความจริงดีกว่า และการพยายามแก้เนี่ยต้องคิดรูปแบบใหม่ ทำแบบเดิมมาสิบกว่าปีแล้วเป็นยังไงล่ะ เอ๊ะสิบกว่าปีนี้รัฐบาลใครฮะ
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ค่ะ
อ้าวเหรอ ก็อยู่ที่เดิม
ใช่
เห็นไหม
จ้ะ
เศรษฐกิจก็ยังแย่อยู่จนถึงตรงเนี้ย ถ้าปปชมีข้อเสนอมาแล้วเนี่ย เราก็พร้อมจะไตร่ตรองก็ถือเป็นข้อพึงสังวร แต่ไม่ใช่ข้อที่พึงปฏิบัตินะ
อืม
เมื่อถามว่ายืนยันว่าจะไม่เลิกโครงการใช่หรือเปล่า คุณภูมิธรรมบอกว่าจุดมุ่งหมายอยู่ที่สถานการณ์ที่เป็นอยู่ เชื่อว่าวันนี้เศรษฐกิจวิกฤต เรื่องนี้เถียงกันได้ ต้องเปิดโอกาสให้รัฐบาลทำงาน ส่วนกรณีนายทักษิณ คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่น่ามีปัญหา เพราะกฎหมายที่ออกมายกโทษให้สามารถกลับไปอยู่ที่บ้านของตัวเองแล้ว
เฮ้
ไปเลยนอกเรือนจำมีมาตั้งนานแล้วล่ะ นะ เออเพราะในเรือนจำเนี่ยอยู่ยาก นะฮะ <laughs> มีความแออัด เขาคิดว่าเรื่องไหนที่โทษไม่รุนแรงนะฮะไม่รุนแรงใช่ไหมทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย คิดว่าเรื่องไหนที่โทษไม่รุนแรงปฏิบัติตัวดีนะฮะ ดีมากเลยเข้าไปเรือนจำปุ๊บก็ไปโรงพยาบาลเลยก็สามารถออกมาพักข้างนอกได้ซึ่งอันนี้เป็นวิธีคิดสากลนะน้องพิมพ์อย่ามาหาว่าเลือกทำกับนายทักษิณนะ
ค่ะ อือฮึ ๆ
สิ่งที่นายทักษิณได้รับประโยชน์เนี่ยก็มาจากกฎหมาย
จ้ะ
นะฮะแล้วกฎหมายเนี้ยรู้ไหม ว่าออกมาสมัยพลเอกประยุทธ์
จ้ะ
เออ
เสียงสูงได้อีก
พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยออกกฎหมายนี้มา อ่าดังนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรที่จะต้องไปกังวลนะ และเมื่อเรียกร้องให้นายทักษิณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนี่ไง ก็เข้ามาแล้วไง เออนี่ก็อยู่ตามกระบวนการยุติธรรมแล้วไงจะเอาอะไรอีก
เขาก็พูดถูกนะ
ถูกไหม
ก็ช่วยกันจนแบบ <chuckles>
กฎหมายนี้มาตั้งแต่ยุคพลเอกประยุทธ์แล้ว
ก็จริงก็จริง ก็จริง
เออแล้วท่านเป็นโทษที่ไม่รุนแรงปฏิบัติตัวดี
ยังไง
ออกมาได้เลย
ยังไงถือว่าดี
กลับไปอยู่บ้านตัวเอง ไปนอกเรือนจำเสีย
เพราะมันก็มีกฎหมายอยู่ไงเออ
อ่า ตามนั้นแหละ
ไม่แต่งงมากที่บอกว่า
ครับ
คุณภูมิธรรมบอกว่าอะไรนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
เอ่อ อยู่ในโลกจินตนาการเพ้อฝัน
ใช่ใช่
ไม่เปิดใจ
อ่า
เขาไม่ได้ถามอะไรเยอะเลย คุณแค่ตอบให้ได้ ไปดูสิว่าอะไรคือวิกฤต คุณอธิบายหน่อย
อืม
อธิบายตามหลักเศรษฐศาสตร์ด้วย
ไม่คุณภูมิธรรมเขาให้ไปถามประชาชน
เอาใช่ไปถามแม่ค้า
แม่ค้าก็บอกวิกฤตสิ
ว่าวิกฤตไหม ถามเราสิ เราก็บอกวิกฤต ถามเราเราก็บอกวิกฤต ถูกไหม แต่ว่า แต่เอาความรู้สึกไม่ได้ไงภูมิ คุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมเตือนเพราะว่าอย่าอยู่ในโลกจินตนาการ แต่ว่าขณะเดียวกันก็อยู่ในความรู้สึกไม่ได้
เป็นประชาธิปไตยก็ต้องฟังเสียงประชาชนก็นี่ไงถูกแล้วไปถามประชาชนจะไม่ถูกตรงไหน
งั้นทำเลย ออกพรกเลยค่ะ
เออ
ไม่ต้องเป็นพรบแล้ว ออกพรกเลยค่ะ
เออ
ทำเลย จริง มาดูอีกคนหนึ่งดีกว่า อ่า ฝ่ายค้านค่ะ <chuckles>
อันนี้ก็ออกมาสับเหมือนกันใช่ไหม
สับเละค่ะคือจริงๆ
เออ ฮะ
รัฐบาลทำได้นะพี่แจ๊ค
ทำอะไร
เนี่ยออกได้เลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องฟังก็ได้ เพราะว่าคุณภูมิธรรมพูดเองว่าเป็นแค่ข้อเสนอแนะ
อ่า ก็กฤษฎีกาก็ให้ข้อเสนอแนะมาแล้ว
บอกว่าไปทำตามมาตราห้าสิบสาม
แต่ให้มันถูกกฎหมายก็แล้วกันปปช.ก็เสนอมาแล้วแต่ปปช.นี่
ถูก แรงกว่านิดนึง
ค่อนข้างที่จะบอกเลยว่ามันเสี่ยงมากที่จะผิดกฎหมาย
ถ้าไม่กลัวเขาทำไปแล้วค่ะ พี่แจ๊คนี่เพราะกลัวไง
อ้าว เหรอ
ก็เพราะกลัวไง
เออ
มันมี มันมีร่องรอยที่เคยเดินไปแล้วเข้าคุกอยู่
ใช่ไหม
ไม่อย่างนั้นทำไปแล้ว มาฟังความคิดเห็นของทางประ